สวัสดีค่ะ ครูโอนะคะสำหรับทุกท่านที่สนใจร่วมธุรกิจแฟรนไชส์รับส่งพัสดุ PayPoint วันนี้ครูโอได้รวบรวมรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับบริการขนส่งของ Best Express ซึ่งเป็นหนึ่งในพาร์ทเนอร์หลักของเรา มาให้ทำความเข้าใจกันแบบละเอียดเป็นขั้นตอนค่ะ การทราบข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างมั่นใจและเป็นมืออาชีพ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทำความเข้าใจเงื่อนไขการส่งพัสดุ นี่คือเงื่อนไขพื้นฐานและบริการต่างๆของ Best Express ที่ควรรู้ค่ะ หนึ่ง ขนาดและน้ำหนักพัสดุที่รับได้ ความกว้าง บวกความยาว บวกความสูง รวมกันต้องไม่เกิน หกร้อย เซนติเมตร และแต่ละด้านยาวไม่เกิน สองร้อย เซนติเมตร สอง น้ำหนัก รับน้ำหนักจริงได้สูงสุด หนึ่งร้อย กิโลกรัม และน้ำหนักปริมาตรสูงสุด สองร้อย กิโลกรัม สอง วิธีการคำนวณค่าส่ง ระบบจะเปรียบเทียบระหว่างน้ำหนักจริงกับน้ำหนักปริมาตรที่คำนวณจากสูตร กว้าง คูณยาว คูณสูง หารด้วย หกพัน แล้วใช้ตัวเลขที่สูงกว่ามาคิดราคาค่ะ ข้อยกเว้น ถ้าน้ำหนักจริงน้อยกว่า สาม กิโลกรัม และน้ำหนักปริมาตรน้อยกว่า ห้า กิโลกรัม จะคิดราคาจากน้ำหนักจริง สาม เวลารับพัสดุ ตัดรอบ รถเข้ารับพัสดุทุกวัน โดยมีเวลาตัดรอบที่ สิบสาม นาฬิกา หรือบ่ายโมง สี่ ระยะเวลาการจัดส่งไม่รวมวันเข้ารับ กทม ปริมณฑล ถึงกทม ปริมณฑล หนึ่ง วัน กทม ปริมณฑล ถึงต่างจังหวัด สอง วัน ต่างจังหวัด ถึงต่างจังหวัด สาม วัน การส่งไปยังหรือจากพื้นที่ห่างไกล สี่ วัน ห้า ค่าบริการพื้นที่ห่างไกล ถ้าส่งไปยังพื้นที่ที่กำหนดเป็นพื้นที่ห่างไกล จะมีค่าบริการเพิ่ม ห้าสิบ บาท หก กรณีพัสดุตีกลับ มีค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าขนส่งจริง และพัสดุจะถูกส่งคืนมาที่สาขาต้นทาง เจ็ด การแก้ไขที่อยู่ผู้รับ สามารถแก้ไขได้ฟรี แต่ต้องเป็นการแก้ไขในจังหวัดเดิมเท่านั้น แปด บริการเก็บเงินปลายทาง มีค่าธรรมเนียม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยแฟรนไชส์จะได้รับส่วนแบ่ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายเหตุ ปัจจุบันบริการนี้ยังไม่เปิดให้ใช้งาน เก้า การประกันพัสดุ รับประกันกรณีเสียหายหรือสูญหายในวงเงินสูงสุด สองพัน บาท
สิบ ประกันเสริม สบายแม็กซี่ ปัจจุบันยังไม่มีบริการนี้ สิบเอ็ด ผลตอบแทนสำหรับแฟรนไชส์คุณจะได้รับผลตอบแทนสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนที่ สอง การเช็คราคาจากตารางค่ะ ตารางอัตราค่าบริการเป็นเครื่องมือสำคัญในการแจ้งราคาลูกค้า โดยมีหลักการง่ายๆก็คือ คิดราคาตามน้ำหนัก ยิ่งพัสดุหนัก ราคายิ่งสูงขึ้นค่ะ ราคาต่างกันตามเส้นทาง ค่าส่งจะแบ่งตาม สาม เส้นทางหลัก หนึ่ง จี บี เค เค ถึง จี บี เค เค ส่งภายในกรุงเทพและปริมณฑล ราคาถูกที่สุด สอง จี บี เค เค ถึง ยู พี ซี ส่งจากกรุงเทพปริมณฑลไปยังต่างจังหวัด สาม ยู พี ซี ถึง ยู พี ซี ส่งระหว่างต่างจังหวัดด้วยกันเอง ตัวอย่างราคา หนึ่ง กิโลกรัม เริ่มต้น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ห้าสิบ กิโลกรัม ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้าถึงห้าร้อยห้า บาท หนึ่งร้อย กิโลกรัม ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาท ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบพื้นที่ห่างไกล ก่อนส่งพัสดุทุกครั้ง ต้องตรวจสอบว่าปลายทางอยู่ในรายชื่อพื้นที่ห่างไกลหรือไม่ ความหมายคือ พื้นที่ที่การขนส่งเข้าถึงได้ยากกว่าปกติ ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศ ค่าบริการพิเศษ ถ้าส่งไปยังพื้นที่เหล่านี้ จะต้องบวกค่าบริการเพิ่ม ห้าสิบ บาทจากราคาปกติ วันที่มีผลคือวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ การทำความเข้าใจทั้ง สาม ขั้นตอนนี้ จะทำให้คุณสามารถดำเนินธุรกิจ และให้บริการลูกค้าได้อย่างราบรื่นค่ะ
หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อครูโอ โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง แปด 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 ห้า สาม แอดไลน์ เอ โอ สอง สอง ได้